เฮ้ย อะไรมาส่งมาที่หน้าบ้านน่ะ ไปเอามาสิ
ครับ อ่ะอาม่า
โอ้โห
ตกใจอะไรมา
กูอ่านไม่ออก เอ็งดูสิเดือนนี้ค่าไฟเท่าไหร่วะ
ค่าไฟเดือนนี้เหรอ หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทโอ้โห ตายห่าแล้ว
เฮ้ย เราต้องทำอะไรสักอย่างนะ ไม่นั้นเราตายเลยนะ เอ็งไม่ประหยัดไฟนะ ต่อไปเป็นแบบนี้แน่ๆ
แบบไหนอ่ะ อย่างนั้นไม่เอาอ่ะโอ้โหลำบากอ่ะ
กูเคยดูอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่าเราต้องใส่ใจ แล้วสังเกตขนาดประหยัดไฟเบอร์ห้า
ไอ้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้านะ
เออ
เบอร์สี่ได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้ไล่ประหยัดไฟเบอร์ห้านี่มันคือยังไงอ่ะ
ก็ที่สลักไฟเบอร์ห้า เขาจะบอกไว้หมดเลย
เหรอ
เออ
นี่หมายความว่าเขาจะบอกหมดเลยใช่ไหมทั้งค่าไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอะไรพวกเนี้ย
ใช่ เขาจะบอกหมด ก็แค่มึงอ่านให้ละเอียดละเอียดหน่อย ฉลาดใช้หน่อย อันไหนไม่ใช่ก็ถอดปลั๊กออก แค่นี้ เองก็ประหยัดแล้วไม่รู้เท่าไหร่ละ
เออจริงด้วยมากหมายความว่าเดือนนึงเราจะเหลือเงินเยอะใช่ไหมพอเหลือเงินเยอะทีนี้จะได้พาอาม่าไปร้องคาราโอเกะ
กูยังพูดไม่ชัดเลยจะให้กูไปร้องคาราโอเกะ
อ๋อนี่เป็นเพิ่งจะรู้นะครับอาม่าว่าไอ้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะอย่างนี้นี่เอง
ใช่
คือเราต้องทำความเข้าใจมันใช่ไหม
ใช่
นี่ถ้าอาม่าไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ใช่
เพิ่งจะรู้วันนี้เอง
ใช่
พูดคำอื่นเป็นไหม
ใช่
โอ้นี่ก็เล่นตลกอยู่นั่นแหละกำลังประหยัดไฟเบอร์ห้าเลย
ใช่
รู้แล้วแต่เบ๊นมีอีกวิธีหนึ่งที่ประหยัดไฟมากกว่าที่อาม่าบอกอีก
แล้วจะทำยังไงวะ
เราสองคนนะจะต้องไปนอนที่ใต้สะพานลอยกัน
ก็ดี มีขยะให้กินด้วย
ให้พูดเล่นประหยัดแบบนี้ดีแล้ว
เออ
รู้เรื่องเดี๋ยวไปจ่ายเดือนนี้ก่อนแล้วเดือนหน้าเราเนี่ยประหยัดกันโอเคจับมือ
เออ เออ
shake hand โย